วันนี้ทำอะไรครับ เอากล้วยไข่ เอ เอ็ม จี มาลอง <laughs> ก็รับมาหลายวันแล้วแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ก็โชคดีวันนี้สนามนครชัยศรีนะ Thailand Circuit ว่างมาก ไม่มีใครมีเรา <laughs> มีแค่เราเพราะฉะนั้น เลยเอามาลองที่นี่เลยดีกว่า เพราะรถคันนี้เหมาะที่จะที่จะมาเข้า track มาก ขับบนถนนหลวงมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เนี่ยน่าจะได้ใส่เต็มๆดูว่าเป็นยังไงครับ ครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยตัว ซี แอล เอ จะมีจุดที่แตกต่างจาก A-Class Sedan อยู่เล็กน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มต้นด้วยบนฝากระโปรงเนี่ยจะเห็น power dome สองสองด้านนะฮะซ้ายและขวาเนี่ยตอนนี้แสดงถึงเรื่องของกำลังที่เพิ่มขึ้นให้มันมีความรู้สึกว่าเป็นกล้ามเนื้อเป็น muscle ขึ้นมา โดยถ้ามาด้านท้ายเนี่ยจะเห็นเลยว่าความความแตกต่างชัดเจนคือหลังคาที่ลาดกว่าเยอะ เสา C เนี่ยจะเอนกว่าตัวตัวซีแดน ออกเป็นแนว ซี แอล เอส อะครับ คือคือง่ายๆคือมันจะออกแนว ซี แอล เอส ตัวเล็กนะครับ มาด้านท้ายก็จะเห็นว่า overhang ด้านท้ายเนี่ยก็จะยาวกว่ายาวกว่าตัวซีแดนเหมือนกัน ตรงนี้ทำให้ดูรถดูเรียกอะไรดูลู่ลมกว่าเล็กน้อย อยากให้ดูอีกนิดนึงคือในเรื่องของเบรกเนี่ยให้อยากให้ดูชัดๆว่านอกจากจานเบรกเนี่ยด้านหน้า สามร้อยห้าสิบ มิล ด้านหลัง สามร้อยสามสิบ มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนอกจากจะเจาะรูระบายความร้อนแล้วด้านในก็ยังระบายความร้อนด้วยระบายสองทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อค่อนข้างมาเต็มนะครับในเรื่องของการเบรกของคันนี้ โอเค ขึ้นมาบน CLA สามสิบห้า แล้วครับเอ่อก็มาดูเรื่องภายในกัน ซึ่งคันนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆเอ่อค่อนข้างเป็นภายในที่ทำมาเอาใจวัยรุ่นมากๆนะฮะ แต่ว่าก็ยังติดความหรูความเอ่อไฮเทคหลายๆอย่างอยู่ในอยู่ในห้องโดยสารคันนี้นะครับเอ่ออย่างแรกก็เข้ามาก็เบาะเป็นแบบชิ้นเดียวนะฮะพนักพิงหัวนี้แบบมาเป็นชิ้นเดียว สปอร์ตมีรูข้างล่างก็วัยรุ่นน่าจะชอบ พวงมาลัยเป็นของเอ่อ เอ เอ็ม จี นะฮะเอ่อมีหุ้มหนังสองแบบซึ่งโดยด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังกลับ แบบสไตล์มอเตอร์สปอร์ตเลยนะครับ ตรงกลางมีแถบสีแดงเอาไว้เช็คตำแหน่งพวงมาลัยได้นะครับสาย drift อาจจะชอบตรงนี้พอสมควรพวงมาลัยไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจาก multifunction มีอลูมิเนียมเป็นการตกแต่งจะมีมีปุ่ม ปุ่มเลือกโหมดกลมๆอยู่ด้านขวานี้นะฮะ เราสามารถบิด แล้วก็เลือกโหมดขับขี่ต่างๆได้ Slippery สำหรับลื่น Individual คือตรงนี้เราตั้งเองได้นะ มา Comfort มา Sport มา Sport Plus ผมทิ้งไว้ที่ Sport Plus อ่า ทิ้งไว้ที่ Sport Plus ได้ จริงๆ การเข้าเมนูนี้บางทีมันก็ไม่ได้เรื่องง่าย ถ้าเราไม่มีคู่มือเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าดูว่า เอ่อ เพราะวันนี้เรามาถึงสนาม Thailand Circuit แล้วก็ได้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่ที่ได้ใช้โปรแกรมพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับโอเคเราก็จะออกไปวิ่งใน track สักหน่อยนะครับ ที่ Thailand Circuit ก็ CLA สามสิบห้า นี่ก็ใช้เครื่อง base จาก A-Class ทั่วไปนะครับ ก็คือเครื่องรหัส เอ็ม สองหกศูนย์ แต่ว่าตัวนี้นี่อัดเทอร์โบเข้าไปพอสมควร boost ขึ้นมาได้ถึง สามร้อยหก แรงม้านะฮะที่ ห้าพันแปดร้อย รอบแล้วก็เรียกแรงบิดมาได้ สี่ร้อย นิวตันเมตรฮะเอ่อที่รอบต่ำกว่า สองพัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็แรงบิดเหลือเฟือ จับคู่กับเกียร์ ดี ซี ที หรือว่า Dual Clutch เป็นเกียร์คลัตช์คู่นะฮะ ไม่ให้เกียร์ไม่ให้เกียร์อัตโนมัติ ไม่มี Torque Converter ทำให้การตอบสนองเนี่ยดีมาก ดีกว่าเกียร์อัตโนมัติทั่วไป ซึ่งเบนซ์เคลมอัตราเร่งนะฮะศูนย์ถึงร้อยต่ำกว่าห้าวิคือ สี่จุดเก้า วินาที แล้วก็ top speed เนี่ยล็อกไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ ซึ่งถ้าต้องการให้เร็วกว่านั้นก็ต้องไปหาวิธีปลดล็อกกันนะครับสุดทางตรงเมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ความเร็ว สามร้อยหก แรงม้าในใน track โอเคขับได้นะไม่ยากมากนะยังพอได้อยู่เลยทำให้สงสัยว่า ถ้าเป็นตัว สี่สิบห้า นี้มันจะอาจจะเริ่มเสียว แต่ตัวนี้สบายๆนะฮะ การส่งกำลังของคันนี้เนี่ยปกติจะเป็น ส่งไปทางส่งไปยังล้อคู่หน้านะครับ แต่ว่าด้วยระบบ โฟร์ matic Variable ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อผันแปรเนี่ย กำลังสามารถถูกส่งไปที่ล้อ ล้อหลังได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าจำเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้การ ออกจากโค้งเนี่ยรถสามารถ มี ออกจากโค้งได้เร็วกว่า รถที่ขับเคลื่อนสองล้อโดยทั่วไป เพราะเราสามารถที่จะเดินคันเร่งได้ก่อนนะหลังจากกลางกลางโค้งเนี่ยเริ่มเดินได้แล้ว เพราะว่า traction จะดีกว่า รถสองล้อ ซึ่งเราจะต้องเลี้ยงเลี้ยง balance รถนานกว่านั้น ขับง่ายครับ พวก all wheel drive เนี่ย เอ่อช่วงล่าง ด้านหน้าเป็น strut นะฮะ MacPherson แล้วก็ด้านหลังเป็น multi link ซึ่งจะมี ชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมบ้าง ส่วนประกอบนะ เช่นพวกเอ่อ trailing arm ต่างๆเอ่อตอนนี้ผม ตั้ง drive mode อยู่ที่ Sport Plus ซึ่ง ระบบเอ่อพวงมาลัยกับช่วงล่างนี่ก็จะ มีการปรับนะฮะให้สปอร์ตขึ้น ให้แม่นยำขึ้น แต่ จริงๆแล้วคันนี้เนี่ย มันยังรู้สึกว่ายังมีความเป็น comfort อยู่นะฮะถึงจะใส่ Sport Plus แล้ว เอ่อมีอาการยุบยวบบ้าง มันมันจะไม่ถึงขนาดช่วงล่างแข็งโป๊ก อย่างเช่นถ้าถ้าเทียบคู่แข่ง จากค่าย บี เอ็ม นะฝั่งนู้นเขาจะแข็งกว่าโดยทั่วไป คันนี้ยังมีความนุ่มนวล comfort เหลืออยู่ พอสมควรรู้สึกได้เลย ถ้า ถ้าคุณถามว่าจะซื้อ AMG ทั้งทั้งทีทำไมจะไปซื้อคันเล็กเพื่ออะไรอ่ะ ในเมื่อเขามีโอ้ยรุ่น สามร้อยหกสิบ กว่าแรงม้า รุ่น สี่ร้อย กว่าแรงม้า ข้อดีของไอ้คันเล็กๆนี่คืออะไรใช่ไหม มันคล่องคล่องแคล่วกว่าคันใหญ่ โดยเฉพาะเนี่ยถ้าคุณขับในสนามเล็กๆแคบๆนะครับ ไม่ได้ไปลองในรถคันใหญ่ที่แรงม้าเยอะเพราะอะไร เพราะพวกนั้นเนี่ยเขาเอาแรงม้าลงไม่ได้ กดแป๊บนึงมันก็เลี้ยวแล้วเนี่ย รถคันเล็กเนี่ยผมว่าจะได้เปรียบด้วยซ้ำในสนามอย่างเงี้ย แต่เรื่องเครื่องนี้แบบ มันนะฮะคันนี้ทั้งในเรื่องของท่อ เอ่อการทำให้เสียงเนี่ยมันออกมาเร้าใจเนี่ยไม่เร็ว แล้วถ้าพออยู่ใน Sport Plus เนี่ยจะมีการ retard หรือว่าหน่วงการจุดระเบิด เพื่อมีการ backfire เสียงที่มัน เพราะๆเดี๋ยวเราลองดู เราถอน ยังไม่ขึ้นเลยต้องเราต้องลากพัก หน้าจอผมเนี่ยนะผมตั้งไว้ที่ Super Sport ซึ่งสามารถเลือกด้วย ตอนนี้ผมมี G Sensor ด้วยนะ อยู่ข้างๆของ ของวัดรอบ มันก็ได้ feel เหมือนกันนะเนี่ย ตอนไม่ว่าตอนเร่งตอนเบรกตอนเลี้ยวนี่คือตัว G Sensor ก็จะแสดง แล้วก็เมื่อกี้ผมเช็คกับทาง Mercedes-Benz Thailand แล้วเป็นที่น่าเสียดายว่า น้องกล้วยไข่ของเราวันนี้ ไม่มีระบบ เอ เอ็ม จี Track Pace ติดมาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเนี่ย สามารถสั่งได้สั่งเพิ่มได้นะครับ ในราคา หกหมื่น บาท ซึ่งเอ่อถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ เข้า track เป็นชีวิตจิตใจนะ ผมว่าเหมาะมาก น่าเสียดายที่วันนี้เราไม่มีให้ลอง แต่ว่าเรามี launch control นะ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวจะลอง launch control ดูสัก ดอกสองดอก โอเคครับ หลังจากที่ได้ไปลองขับใน track มาแล้วก็ต้องยอมรับว่า CLA 35 เนี่ย กับเครื่อง เทอร์โบ สามร้อยหก แรงม้าเนี่ยขับได้มันมากอย่างที่เห็นกันนะในในวิดีโอ แต่ว่า จะต้องขอตินิดนึงในเรื่องของราคารถคันนี้ ซึ่งมันเป็นรถที่นำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ตั้งไว้ที่ สามจุดเก้าเก้าเก้า ล้านเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะสูงมากสำหรับรถไซส์นี้ โดยเฉพาะถ้าเป็น เอ เอ็ม จี เนี่ยในรุ่นประกอบในประเทศอย่างเช่นรุ่น สี่สิบสาม เนี่ยราคาใกล้เคียงกับรุ่นนี้เลย ซึ่งถ้าจะพูดถึงความคุ้มค่าผมเชื่อว่า ต้องไปหารุ่นที่ประกอบในประเทศดีกว่า แต่ว่า ถ้าคุณต้องการ AMG คันที่เล็กที่สุดที่คุณจะหาได้ ในตลาดตอนนี้นะในบ้านเราต้องมาที่ CLA คันนี้เลย สามร้อยแรงม้าขับได้มันจริงๆ แล้วก็ถ้ากัดฟันมีเงินที่จะจ่ายขนาดนั้น จัดไปเลยครับหนึ่งคัน โอเคก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสนาม Thailand Circuit นะครับ ที่ให้โอกาสเรามาใช้ track ในการลองกล้วยไข่ Mercedes-Benz AMG CLA 35 คันนี้ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับเอ่อช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะไปหารถแรงๆ แบบนี้มาลง track ให้เพื่อนๆดูกันอีกครับ